สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เมนูผักนะคะ บอกแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วยกันรับผิดชอบนิดนึงนะคะ ก็ต้องกินกันไปนะคะ น่าจะเป็นผักเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแขนงนะคะพี่ปูไม่เคยเจอผักหรือไงไม่รู้นะคะพี่ปูก็ซื้อมาจากภูนี่แหละค่ะภูภูทับเบิกเนี่ยนะคะ ที่อากาศกำลังดีนะคะ หลังจากที่พี่ปูไปเที่ยวเนี่ยนะคะพี่ปูก็จะทำอาหารเพื่อสุขภาพให้คนที่พี่ปูรักรับประทานนะคะ เราจะกินจนกว่าผักจะหมดนะคะ ตอนนี้พี่ปูไม่มีเมนูวิเศษวิโสอะไรนะคะ เป็นเมนูสุขภาพล้วนๆเลยค่ะปูก็ตัดจุกเนี่ยนะคะ อะไรที่ไม่สวยไม่งามก็ทิ้งไปนะคะ แล้วพี่ปูก็จะดึงเป็นใบแบบนี้นะคะ เวลาผัดเนี่ยมันผัดง่าย อันไหนใบใหญ่เราก็ตัดให้มัน สมเหตุสมผลนะนะคะ แต่ว่าแขนงในใบเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ เราจะผัดทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ การล้างผักที่ดีก็คือการปล่อยให้น้ำไหลผ่านเนี่ยแหละนะคะ ดีกว่าแช่อะไรอีกนะคะ เพราะว่าสารพิษมันก็ไหลตามน้ำไปนะคะ แต่ถ้าใครประหยัดน้ำก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ จะแช่เบกกิ้งโซดาหรือว่าใส่น้ำส้มสายชูสักหน่อยแล้วก็ค่อยล้างน้ำไปก็ได้นะคะ เป็นเทคนิคของใครของมันนะคะ เอ่อสามีพี่ปูนะคะ วันนี้อยากจะทาน ผักแขนงนะคะ บางคนอาจจะผัดแบบจืดๆนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบพี่ปูก็ต้องเพิ่มรสชาติโดยการใส่พริกไปสักหน่อยนะคะ หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเราก็ไปผัดกันเลยนะคะ ใครที่ดูเฉยๆก็อาจจะคิดว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับท่านที่ทำช่องอาหารจริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่เราจะหาเมนูมาลงทุกวันนะคะ โดยที่ ไม่ซ้ำกันแล้วก็ ลงอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าท่านผู้ชมที่ทำช่องพี่ปูแนะนำเลยนะคะว่า แค่ลงในสิ่งที่ท่านผู้ชมทำกินนะคะ ลงได้ทุกวันค่ะ เชื่อพี่ปูสิคะ วันนี้พี่ปูใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ผัดไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพนิดนึงก็ลืมบันทึกเทปอีกแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาไปทาน ร้านอาหารต่างๆนะคะ หรือว่าร้านข้าวต้มเนี่ยผัดผักของเขาน่ารับประทานเพราะว่าจริงๆน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ถ้าใครรักษาสุขภาพก็สามารถที่จะลดปริมาณน้ำมันลงนะคะ ถ้าอยากทานอร่อยก็ใส่เพิ่มไปนะคะ การผัดผักต้องผัดไฟแรงๆนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ ผักจะกรอบแล้วก็มีความอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเ, เวลาท่านผู้ชมทำน้ำปรุงรสไว้เลยอย่างที่พี่ปูบอกนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใส่อะไรหลายขั้นตอนนะคะ ใส่เลยนะคะ น้ำซอสผัดของพี่ปูนะคะ พี่ปูก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซอสภูเขาทองฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลทรายอยู่ในส่วนผสมอันนั้นนะคะ วันนี้พี่ปูไร้ซึ่งเนื้อสัตว์เลยนะคะ ขอแบบสุขภาพจริงพี่ปูซื้อผักมาเยอะมากนะคะ แล้ววันนี้คุณสามีอยากทานแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยก็ตามใจคนรับประทานนะคะ ผัดผักแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเตาแก๊สหัวเร่งยิ่ง จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าแก๊สเราใช้แบบนี้นะคะ เราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะพอแล้วล่ะ เพราะว่าผักของพี่ปูสุกแล้วนะคะ รสชาติก็ไม่ต้องปรุงอะไรมาก เพราะว่าพี่ปูปรุงอยู่ในขวดของซอส PUPUN พี่ปูแล้วนะคะ ปิดคลิปกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบพี่ปูนี่แหละ ผัดแขนงมันก็ต้องแรงกว่าผัดหน่อสิคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ